สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็ไปอยู่กับสกินโคนันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสกินของตัวยอนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสุ่มสกินนะคะ ทางเราก็ได้ทำการลงคลิปไว้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับโคนันราคาไม่ได้แรงนะคะ ทุกคนไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
คือเรานะคะกดมาเป็นโหมด ห้าวี ห้า ธรรมดาเนาะเพราะว่ายอนไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปลงแรงสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มาสอนเล่นหรือว่าเดินเกมอะไรนะ ก็เล่นกันสนุกขำๆนะคะ รีวิวเอฟเฟกต์นะคะ ก็อย่าลืมมารับเข็มกลัดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะมีแจกเข็มกลัดนะคะจำกัดวันละหนึ่งชิ้นเราก็จะได้เป็น skin creep ไปนะคะทุกคน ซึ่งยอนตอนที่เราเล่น ห้าวี ห้า นะคะ ค่อนข้างที่จะเกิดพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าเรามีการแบบ อ่า ตี buff นะคะ แล้วก็เคลียร์ creep อะไรประมาณนี้เนาะ เอฟเฟกต์ warp ก็จะเป็นแบบนี้คือสวยมากนะทุกคน ค่อนข้างที่จะทำถึงนะ แล้วก็กิจกรรมมาแบบกิจกรรมใหม่ด้วยนะสำหรับโคนันนะคะ คือทีมนั้นก็กดยอนเหมือนกันนะ แต่เป็นยอนที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ คือเราอะมองว่าตัวยอนนะคะ มันจะเล่นได้นะ ประมาณ late game สัก แปดเก้า นาที สิบ นาทีเนี่ยจะเก่งละ แต่ถ้าต้นเกมนะคะ ไปเจอตัวที่แบบกดยับยับเนี่ยก็คือเล่นไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนนี่อ่ะก็หนึ่งหนึ่งกับยอนนะคะ ก็ได้ยอนมา kill หนึ่งซึ่งตัวยอนนะคะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะรูดป้อมได้ไวนะ แล้วก็คือเหมือนมันต้องพึ่งเพื่อนนิดนึงอะคือถ้า กดยอนไปเล่นโซโล่ใช่ไหมแล้ว ถ้าแทงยืนไม่ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะแบบเล่นยอนไม่เกิดเนาะเพราะมันเป็นตัวที่แบบ ต้องยืนไกลๆอ่ะทุกคนมันต้องพึ่งเพื่อนให้เพื่อนกันอะไรเงี้ยมันเป็นตัวแบบขาตายอ่ะมันหนีไม่ค่อยได้นะ แต่ถ้าบอกเลยนะว่า ใครกดเผื่อเอาไปแบบว่าเล่น late game นะคะ คือแรงมากๆนะทุกคนคือแรงช่วงนี้อาจจะ ไม่เหมาะมั้งเออเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับยอนจริงๆเนี่ยเกมนี้นะคะ เราก็จะ จบไปแล้วนะ แต่ อีกสองตัวนะคะ มันยืนวาร์ปบ้านนะ ปล่อยให้เรายืนตัวเดียวเราก็ เพิ่งเลเวลสิบนะคะ อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็พยายามเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปนะคะ นี่ก็เจอหนึ่งหนึ่งกับยอนเนี่ย คือมันหนียากนะ เข้ายากด้วย คือควรยืนไกลๆนะคะ นี่ก็ตีโซโล่ตีมังกรไปนะคะ นี่ ก็ไล่คิวไล่อะไร คือแท้งเกมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ ถามว่าเล่นดีไหมก็ ก็พอได้ก็พอโอเคนะคะ แต่ถ้าแนะนำว่า ใครจะเล่นยอนนะคะ ให้กดมากับเพื่อนที่เขาเล่น support จะดีกว่าเนาะอืม ก็เล่นได้อยู่นะยอนนี่นะเราได้ dark นะคะ เราก็พยายามจะจบบ้านนะคะ นี่คือเราคิดว่าถ้ามีเอ่อเอฟเฟกต์ปุ่มนะคะกับ เอฟเฟกต์ป้ายของ skin ยอนเนี่ย skin น่าจะสวยพอสมควรนะทุกคน อืม น่าจะแบบว่าบึ้มบึ้มลือๆอ่ะ อันนี้ก็ ตายไปนะคะ โดนเกอร์วิล่า ก็เดี๋ยวรอวันที่แปดนี้นะคะสำหรับ skin จอมโจรคิดนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูกันอีกทีนึงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะ หมดเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็มีแบบว่า เผื่อคูปองไว้บ้างแล้วแหละ อืม อันนี้ก็คือ late game แล้วนะคะ นี่ตีทีเดียวคือสู่ขิตในวันที่ดือนะคะ นี้ได้ dark มานะคะ ซึ่งคือถามว่าทำไมเราเกิดเร็วนะ เพราะว่า เราเนี่ยเวทป่าทีมตรงข้ามแล้วก็เวทป่าทีมตัวเองนะคะ เป็นคือมันควรเวทแต่ทีมตรงข้ามเนาะ แต่อันนี้มันห้าห้าธรรมดานะคะ ทุกคนอย่าไปแบบซีเรียสอะไรมากเนาะ เหมือนป่าก็อาจจะแบบ อาจจะแบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็จะจบนะคะ นี่อ่ะ ยิงกันนัวๆรัวๆ คือเราชอบเอฟเฟกต์นะ คือก็โอเคไม่ได้แย่แล้วก็ ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นด้วย นี่ยิงไปนะคะ โดนยอนนี่ ฟิกไปเอายอนหน่อยตัวหนึ่งนะคะ นี่อ่ะ ก็คงรู้แล้วแหละว่าทีมเราจะชนะนะคะทุกคนนี่อ่ะ เหลืออเลนตัวหนึ่งนะคะ นี่ คือแรงมากนะสำหรับยอน late game นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ตีป้อมกันไปเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สุ่ม skin คลิปฟรีก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว skin อะไรอีกนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเรานะคะสำหรับจอมโจรคีดโคนันนะคะ เอ้ยโคนันอย่างเดียวดิ เออ นั่นแหละทุกคน เอ็ม วี พี นะคะ เล่นกับควายสี่ตัวนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอะอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะ